สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Benzo Channel ครับ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องสนิกเกอร์ราคาเบาๆที่ควรจะมีติดตู้ไว้ ก่อนจะรับชมวิดีโอฝากกดติดตาม กดไลค์ Subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ หรือเปล่าไม่รู้จากช่องด้วยนะครับ ครับก็มาคุยเรื่องวัสดุกันก่อนครับ ตัว Upper เขาใช้เป็น Premium Suede and หก and สิบ โอ แซด Canvas ข้อมูลมันว่าไว้อย่างนั้นนะ ตัว Insole ใช้เป็น Pop Coat Midsole เป็น Duracap Outsole ก็เป็น Gum Rubber เหมือนเดิม มาดูตัว Insole ก่อนครับ Insole ตัวนี้จะถอดได้ครับ <coughs> ตัว Pro จะดีกว่าตัวธรรมดาหน่อยหนึ่ง อ่ะ เห็นไหม Vans Pop Coat ตัวข้างล่างจะเขียนว่า Skateboarding โอ้ย ใช้ยากจัง เออ ทิ้งไว้ก่อน เห็นไหม มันจะต่างจากตัวโอสกูธรรมดาครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านใน ของผมไม่มีตัวธรรมดานะ ไม่แน่ใจว่ามันไอ้นี่ตรงไอ้ป้ายมันเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่าและส่วนนี้ที่เขาบอกว่าเป็น Duracap เหมือนกาวมันจะดีกว่าเดิม ไม่แน่ใจว่านี่เปล่า อ่ะมีมีข้างมีข้างหลังด้วย ข้างหลังจะเป็นป้าย Vans Off the Wall แล้วก็เขียนข้างล่างว่า skateboarding อ่าแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องกล่อง ตัวกล่องจะไม่ให้เหมือนตัวธรรมดานะ ตัวธรรมดาเป็นแบบนี้ เป็นกล่องเล็กๆ ทั่วๆไปที่ตามได้เห็นก็เป็นแวนทั่วไป ตัว Old Skool Pro มันจะเป็นกล่องนี้ กล่องมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็สีก็จะอันนี้ อ่า ลายมาคอต เดี๋ยวดูไอ้ข้างในก่อน กระดาษเหมือนกันเปล่าวะ กระดาษไม่เหมือนนะ กระดาษตัวธรรมดามันจะเป็นกระดาษขาวๆ ของโอซาคุมันจะเป็น กระดาษลายมาคอต ขุ่นๆ ส่วนเชือกที่ให้มาครับ มันจะมีมาให้สองเซต ไอเซตหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นเชือกไอเนี่ยดำอย่างเงี้ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นเชือกขาว อันนี้ยังไม่เคยใช้นะ เชือกสีดำ อย่างอื่นก็ ไม่ได้ต่างกันมั้งกับตัวธรรมดา อืม ไม่น่าหรอก แล้วก็ feel การใส่นะ เวลาเราเอาเอาพื้น เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาเท้าใส่รองเท้าแล้วกัน มันจะรู้สึกนิ่มกว่าพวก โอซาคุ ตัวธรรมดาอยู่ พื้นแบบไอ้นะ สไตล์สามหก เป็นตัวเหมือนเหมือนเหมือนโอซาคุตัวธรรมดา ใส่แล้วมันจะรู้สึกแข็งกระด้างกระด้างหน่อย ตัวเนี้ยดีกว่าหน่อยเพราะว่าถือว่ามันเป็นเทคโนโลยีไอ้ Pop Food ละ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้จะนิ่มกว่าเนี้ยไอ้ Comfy Cushion อ่ะ ข้างในเป็นไง พื้นหนานุ่ม เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวหยิบพื้นตัวนู้นให้ดู อ่ะนี่ครับ ตอนนี้พื้นมันจะแกะไม่ได้ แบบเดียวกันกับไอ โอซาคุมั้งตอนนี้เป็นไม่ใช่โอซาคุนะตอนนี้เป็น แวนสไตล์สามหกหน้าตามันคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่โอซาคุ พื้นมันจะแข็งกว่านะเพราะว่าพื้นมันเหมือนมันบาง เดี๋ยวไปก่อน ครับข้อดีของแวนนะผมชอบอย่างหนึ่งนะ คือมัน สีมันไม่ฉูดฉาดนะตัวเนี่ย มันแต่งตัวง่ายอ่ะ ใส่กับอะไรก็เข้า ขาวดำเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ แต่งตัวง่ายมาก อ่ะแล้วเดี๋ยวไป on feet ให้ดูครับว่า ใส่แล้ว feel มันจะไอ้นี่ยังไง